ดูดวงชาวราศีกรกฎ ดวงหนึ่งในล้านจะเจอดวงช้างเผือก ครับผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงนี้ดวงใหญ่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด The Star ส่องแสงบนจันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบเหรียญปางสะดุ้งมาร เอาพระปางสะดุ้งมารเวลาท่านตกตำแหน่งดวงชะตาเป็นยังไงครับผมตกตำแหน่งไพ่เพชรหมอดูก็จะบอกว่าไง ทำแท้งมาครับผมผีตามครับผมตกตำแหน่งไม่ดี judgment ครับผมให้ทำยังไงให้ไปถวายพระปางสะดุ้งมารทองเหลือง5นิ้วหรือปางปราบมารเนี่ย ครับผมพระไตรจีวรแก่พระสงฆ์ครับผมเพื่อต่อรองกับดวงวิญญาณกับเปิดไพ่ดูต่อรองกับดวงวิญญาณนี่คือความเชื่อครับผมแล้วก็ให้พบเหรียญพระปางสะดุ้งมาร ครับผมอันนี้เหรียญกระไหลทองนะจ๊ะเหรียญเก่านะผมแต่เหรียญดำก็มี นะครับเหรียญดำก็มี นะครับผมเหรียญเก่านะจ๊ะ ครับพระปางสะดุ้งมาร ครับ250บาทครับส่งฟรี ครับทักไลน์มา sunny4289 ครับผม sunny4289 ไม่มีแอดข้างหน้านะจ๊ะ sunny4289 ครับผมดวงชะตาของท่านเป็นยังไงมาดูดวงกันต่อ โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตานี้หนึ่งในล้านจะเจอดวงช้างเผือกนี่มันคนรวยดวงรวย ผมด้วยบุญกุศลวาสนาดวงนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรกรวดน้ำทำบุญให้มากๆครับผมท่านนึกว่าทำบุญครั้งเดียวใช้บุญเก่าจะดีเหรอ เหมือนกับคนมีตังค์อ่ะแล้วก็ใช้ตังค์เก่าให้หมดอ่ะเพราะฉะนั้นท่านทำบุญมากๆครับตรงนี้จะได้มีบุญเข้ามาต่อยอดเข้ามาอีก ตะฟูมันเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น The Sun มันเกิดปักธงรอเตรียมตัวชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค นะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดสามเหรียญเกิดขึ้นในโชคชะตาในการแกะสลักผลงานการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีแต่เมจิกเชียวบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ครับผมดวงชะตานี้ปัญหาต่างๆเข้ามาท่านควรที่จะต้องปกปิดซ่อนเร้นอย่าบอกคนอื่นว่าฉันรวยครับฉันเฮงฉันปังให้แอบกินแอบใช้ดวงนี้นะครับ ครับผมดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดมีเทวดาคอยปกปักคุ้มครองรักษา เทวดาคอยหนุนนำโชคชะตาเพราะว่าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง Hermit ปู่ฤาษีคอยเปิดทางสว่างให้แก่ท่านทำให้ดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ครับผมการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดพระราชามุ่งมั่นตกตำแหน่งชาลอต ถ้าผมกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นท่านจะได้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ปัญหาต่างๆมีไหมมีเข้ามาลุมเล้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบมีเกณฑ์ชะตาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพดุบาย ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคดวงชะตานี้ตกตำแหน่งดาบสองไขว้ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเลือกได้คนเดียวสามีคนเดียวภรรยาคนเดียวจะมีหลายคนมันไม่ได้ เรา Judgment ตกตำแหน่งในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเพราะฉะนั้นหลีกหนีไปให้ไกลขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านด้วย ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังในดวงชะตาของท่าน ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ดวงช้างเผือกโตตำแหน่งหายพิเทศผู้มีบุญกุศลวาสนาชัดๆ ขอทำนายว่าไม่นานไม่ช้าท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีใดแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาส่งมอบให้แก่ท่าน ดวงชะตานี้จะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมหวังดังใจหมายแต่ต้องเลือกหนทางให้กับตัวเอง แล้วพอพระราชาแห่งถ้วยบังเกิดขึ้นในโชคชะตาแปลว่าดวงเนี้ยจะมีโอกาสทองโอกาสได้ที่จะส่งมอบถ้วยทอง แล้วผมนำพาซึ่งความสำเร็จ ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตานี้ครับผมตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาสู่ตัวท่านเพราะฉะนั้นแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านใครบางคนจะส่งมอบมาให้ ครับผมไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานการเงินท่านจะขยับขยายกิจการเจริญรุ่งเรืองเป็นพ่อค้าก็ ระบบขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าขายหมดหม้อเลยครับกระเพาะปลาขายหมดหม้อเลยครับผมต้มเลือดหมูขายหมดหม้อเลยครับผมขนมครกแคะกันไม่ทันเลยทีนี้ ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาเอาจริงเอาจังครับผมพระราชาถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน เพราะว่าดวงนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดการส่งมอบถ้วยทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ด้วยบุญกุศลวาสนาปัญหาต่างๆที่เข้ามาให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มพระราชาหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ครับผมสิ่งดีๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมายดวงชะตานี้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ล้ำเต้นระบำอย่างมีความสุข ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจิตใจที่อ่อนโยนจะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นมีดดาบปักลงมา นอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาแต่ดวงนี้ยังไงก็แล้วแต่จะโดนปัญหาต่างๆยังไงก็แล้วแต่ยังไงก็ดวงช้างเผือก ผมร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองขอทำนายเลยเอาวัยกลางคนนะวัยเกษียณรวยเป็นเศรษฐี อำนาจบุญบารมีวาสนาเข้ามาประเดประดังแก้วแหวนเงินทองเทวดาโอนเงินมาให้นางฟ้าบนสวรรค์ส่งมอบดวงแก้วมณีจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีใดดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชคเลขเสียงนำโชคแจ็คพอต72ล้านบอกเอาอย่างนั้นเลยเหรอหมอซันเอาอย่างนี้แหละครับผมไม่เอาอย่างนี้ได้ไงหรอเพราะฉะนั้นในโชคชะตา72ล้านต้องเป็นของท่านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ครับผมถ้าโชคชะตาของท่านให้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองอย่างสุขสมสมหวังดังใจหมาย มีความสุขเกิดความแช่มชื่นการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาให้ท่านริเริ่มเริ่มต้นปัญหาต่างๆค่อยๆประดิษฐ์ประดอยริเริ่มเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วหรือยัง มีดดาบปักตรงกลางใจเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีโอกาสพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มเพราะฉะนั้นดวงนี้ต้องมีสัญญาณสัญลักษณ์ รูปรสกลิ่นเสียงรูปคือเห็นกันจะๆรสคือได้รสครับผมเสียงคือได้ยินเสียงครับกลิ่นคือได้กลิ่นครับเป็นยังไงรูปก็คือเห็นผีเห็นกันจะๆเลยเห็นคนกันจะๆเนี่ยเห็นตัวเป็นมีเป็นตัวเป็นตนเนี่ย ครับผมกินธูปคือพรมนะครับกินดอกไม้กินนางฟ้ากินศพเป็นยังไงครับผมกินศพก็คือผี ครับผมเพราะฉะนั้นรสก็เหมือนกันนะครับรสพรมก็คือรสโทษรสเป็นธูปอ่ะกลิ่นธูปอ่ะในเป็นรสอ่ะ นะครับผมแล้วก็กินดอกไม้กินเหมือนกินดอกไม้เข้าไปโอ้ยนี่นางฟ้า ครับผมผีก็โอ้โหเหมือนกินน้ำเน่าน้ำหนอง <laughs> อันนี้ไม่อยากพูดถึง เพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดูดวงชะตาของท่านได้ดีว่าท่านตกตำแหน่งอะไรเจออะไรอยู่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นท่านตกตำแหน่งที่ดีขอทำนายว่าดวงเนี้ยอะไรก็ขัดไม่ท่านไม่อยู่ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดเทวดาส่งมอบดวงแก้วมณีจะรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป ครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้นะครับท่านใดจะดูดวงหมอซันทักไลน์มา sunny4289 นะครับผม1คำถาม200บาทนะครับหมอซันก็จะเปิดไพ่แล้วส่งคำตอบให้กับท่านนะครับ1คำถาม200บาททักไลน์มานะครับ sunny4289 สวัสดีครับ